สวัสดีค่ะมาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ โอกาสที่มนุษย์จะได้รับโลหิตชีพจรเทพสปิริตนั้นไม่ได้ต่ำอย่างที่ฮันเซนคิดเอาไว้ในตอนแรก ดูเหมือนว่ามันจะมีโอกาสสำเร็จในอัตราส่วน1ต่อ5มนุษย์ส่วนใหญ่จะได้รับดอกบัวแสงสีม่วงแค่1ดอกเท่านั้น การได้รับดอกบัวสีม่วง2ดอกถือว่าหาได้ยากมากๆ แต่มันมีชายหนุ่มคนหนึ่งได้รับดอกบัวแสงสีม่วงถึง4ดอกด้วยกัน มันเกือบจะถึงตาของฮันเซน มิสเตอร์หยางอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นมา นายท่าน นี่นายท่านต้องการรับการทดสอบจริงๆอย่างนั้นเหรอ ฮันเซนหันมามองเขาและถาม มันมีปัญหาหรือยังไง มิสเตอร์หยางมองซ้ายขวาก่อนที่จะขยับเข้ามาใกล้ฮันเซนและกระซิบ นายท่าน เทพสปิริตจะมอบโลหิตชีพจรให้กับมนุษย์เท่านั้น ฮันเซนเข้าใจว่ามิสเตอร์หยางพยายามจะบอกอะไร มิสเตอร์หยางคิดว่าฮันเซนเป็นยีนเลส และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เขารู้สึกกังวล ถ้ายีนเลสหยดเลือดของพวกเขาลงไปบนเตาหิน มันจะเกิดอะไรขึ้น ฮันเซนถามด้วยรอยยิ้ม มันคงจะไม่มีอะไรพิเศษเกิดขึ้น มิสเตอร์หยางพูดหลังจากที่หยุดคิดอยู่ชั่วครู่ ถ้าอย่างนั้นก็ควรจะไม่มีปัญหาอะไร ฮันเซนพูดปลอบใจเขา ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไร มันก็แค่หมายความว่าข้าไม่ได้รับโลหิตชีพจร เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวล มิสเตอร์หยางคิดว่าที่ฮันเซนพูดนั้นสมเหตุสมผล แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังรู้สึกเป็นกังวลอยู่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคำนึงถึงที่มาอันแปลกประหลาดของฮันเซน ถ้ามันมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นมันก็จะส่งผลกระทบต่อเขา พวกเขารอคิวอยู่สักพักและในที่สุดมันก็ถึงตาของฮันเซน ฮันเซนเดินเข้าไปในวิหารพระเจ้าอย่างสบายใจ ขณะที่หัวใจของมิสเตอร์หยางเต้นตึกตัก พีชฟูมองดูจากระยะไกลอย่างใจจดใจจอ เธอตั้งตารอจะได้เห็นผลลัพธ์จากการทดสอบของฮันเซน หลังจากที่เข้าไปในวิหารพระเจ้าฮันเซนก็เดินตรงเข้าไปหาเตาหินสีม่วงในทันที เขาต้องการจะมอบหยดเลือดลงไป แต่ทันใดนั้นทหารสองคนก็รีบเข้ามาหยุดเขาเอาไว้ นี่เจ้ายังไม่ได้คุกเข่าต่อหน้าเทพสปิริต ฮันเซนขมวดคิ้วเมื่อได้ยินพวกเขา เขาเคยฆ่าอีวิลโลตัสมาก่อน ตอนนี้เมื่อทหารทั้งสองต้องการให้เขาคุกเข่าลงต่อหน้ารูปปั้นของอีวิลโลตัส มันก็ไม่มีทางที่เขาจะทำแบบนั้น รีบคุกเข่าลง ทหารพูดอย่างใจร้อน ฮันเซนคิดอยู่กับมันแต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจจะหันกลับ เขาแค่อยากรู้อยากเห็นเท่านั้น จริงๆแล้วการรับการทดสอบไม่ได้สำคัญอะไรสำหรับเขา การต้องคุกเข่าต่อหน้าอีวิลโลตัสก็อดนั้นเป็นบางสิ่งที่เขาไม่อยากทำ เมื่อเห็นฮันเซนหันกลับทหารที่เฝ้าอีวิลโลตัสก็อดก็ประหลาดใจ พวกเขาไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงดี ในตอนที่ฮันเซนเกือบจะออกไปจากวิหารพระเจ้ามีชายคนหนึ่งเข้ามาขวางทางเขาเอาไว้ เจ้าจะจากไปง่ายๆแบบนั้นอย่างนั้นเหรอ ข้าเพิ่งนึกได้ว่ามีบางสิ่งที่สำคัญต้องไปทำ ข้าจะยังไม่ทดสอบในวันนี้ ฮันเซนพูด ไม่เป็นอะไร ถ้าเจ้าไม่ต้องการรับการทดสอบ แต่เมื่อเจ้าเข้ามาในวิหารพระเจ้า อย่างน้อยเจ้าก็ต้องคุกเข่า ไม่อย่างนั้นมันจะถือเป็นการดูหมิ่นต่อเทพสปิริต ชายคนนั้นไม่หลีกทางละพูดกับฮันเซนอย่างเย็นชา เมื่อได้ยินอย่างนั้นทหารที่เฝ้าวิหารพระเจ้าก็เริ่มรู้สึกตัวว่าควรจะทำยังไง พวกเขารีบเข้ามาล้อมฮันเซนเอาไว้ มิสเตอร์หยางรีบเข้ามาและพูด นายน้อยซือป๋อ นี่เป็นเรื่องเข้าใจผิด เพื่อนของข้าคนนี้เดินทางมาจากภูเขา เขาไม่รู้กฎระเบียบของที่นี่ ถ้าข้าไปร่วงเกินนายน้อยแต่โปรดเห็นแก่ข้าและปล่อยเขาไปด้วยเถอะ เขาไม่ได้กลัวว่าแฮนเซนจะถูกทำร้าย แต่เขากลัวว่าซือป๋อจะไปทำให้แฮนเซนโกรธ มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ถ้าแฮนเซนลงมือฆ่าซือป๋อ ซือป๋อเป็นบุตรชายของเจ้าเมือง Ancient God ถ้าเขาถูกฆ่าตายเจ้าเมืองก็ไม่มีทางอยู่เฉยแน่ และถ้าเกิดแฮนเซนไปฆ่าเจ้าเมือง Ancient God เข้าอีกคน เรื่องนี้ก็จะลามไปทั่วทั้งอาณาจักรฉิน ในสายตาซือป๋อ ไม่ว่าแฮนเซนจะแข็งแกร่งสักแค่ไหนเขาก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งมันไม่มีทางที่เขาจะต่อสู้กับยีนเลสขั้นสูงของอาณาจักรฉินได้ ถ้าเขามาจากภูเขา มันก็สมเหตุสมผล ซือป๋อพูดด้วยสีหน้าที่บ่งบอกว่าเข้าใจ แต่หลังจากนั้นเขาก็พูดอย่างเย็นชา แต่ข้าไม่สนว่าเขาจะมาจากที่ไหน ความผิดฐานดูหมิ่นเทพสปิริตคือโทษตาย ถ้าเขาคุกเข่าในตอนนี้ ข้าจะไว้ชีวิตของเขา ไม่อย่างนั้นแล้วก็เขาก็ต้องรับโทษ ก่อนที่ซือป๋อจะพูดจบแฮนเซนก็พูดขัดมา ไม่ว่าเจ้าจะทำอะไร ข้าก็ไม่คุกเข่า เจ้าไม่คุกเข่าก็ไม่เป็นไร ซือป๋อเย้ยยัน เขาชี้นิ้วขึ้นไปบนท้องฟ้าวินาทีต่อมาก็มีเสียงบูมดังขึ้นมา มีสิ่งมีชีวิตเปลือกสีดำขนาดยักษ์หล่นลงมาตรงหน้าของเขา มันทำให้ทั้งลานกว้างสั่นสะเทือน แฮนเซนมองไปที่สิ่งมีชีวิตเปลือกสีดำ มันดูเหมือนกับด้วง เปลือกสีดำของเขาเรืองแสงออกมา ปีกของมันกลับหัวกลับหาง มันดูพร้อมจะเขมือบใครสักคนเข้าไป
ถ้าเจ้าอยากจะกลายเป็นอาหารของ Overbearing Bug เจ้าก็ไม่ต้องรับโทษที่ดูหมิ่นต่อเทพสปิริต
ซือป๋อพูดอย่างเย้ยยันใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความอวดดี
นี่คือ Overbearing Bug ของนายน้อยซือป๋อ ข้าได้ยินมาว่ามันเป็นยีนเลสระดับราชัน มันมีพลังโจมตีและป้องกันที่สุดยอด
ถ้าข้ามียีนเลสที่ทรงพลังแบบนั้น ข้าคงจะสุขสบายไปตลอดชีวิต ผู้คนในลานกว้างมองไปที่ Overbearing Bug ด้วยความอิจฉา พวกเขาไม่ได้รู้สึกสงสารหานเซินในมุมมองของพวกเขาหานเซินก็เป็นแค่คนที่มาจากภูเขาที่กล้าดูหมิ่นเทพสปิริตและยังล่วงเกินคนอย่างซือป๋อ นั่นไม่ต่างอะไรจากการรนหาที่ตาย มิสเตอร์หยางตื่นตระหนก แต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ เขาได้แต่รู้สึกร้อนรนและเป็นกังวล ซือป๋อมองไปที่หานเซินอย่างอวดดี
ตอนนี้เจ้าพร้อมจะคุกเข่าแล้วหรือยัง หรือว่าเจ้าต้องการจะเป็นอาหารของ Overbearing Bug จริงๆ ข้าแค่ต้องการจากไป
แฮนเซนพูดแล้วเดินผ่าน Overbearing Bug ออกไปจากวิหาร
เจ้ากล้าดียังไง
ซือป๋อโกรธนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้รับหน้าที่เป็นคนรับผิดชอบวิธีเปิดโลหิตชีพจร เขาจึงไม่ต้องการจะฆ่าใครคนไหน แต่ใครจะรู้ว่าแฮนเซนจะหัวแข็งถึงขนาดนี้ มันทำให้ซือป๋อไม่สนใจอะไรอีกต่อไป Overbearing Bug กรีดร้องปากของมันเต็มไปด้วยฟันที่แหลมคม มันตรงเข้าไปหาแฮนเซน ซือป๋อยืนกอดอกขณะที่มองไปที่แฮนเซนด้วยสายตาเย็นชา เขาเตรียมตัวที่จะได้เห็นแฮนเซนถูกฉีกเป็นชิ้นๆ โดย Overbearing Bug พีทฟูขมวดคิ้วขณะที่มองดูสิ่งที่เกิดขึ้น เธอไม่เข้าใจว่าแฮนเซนพยายามจะทำอะไรกันแน่ ในสายตาของเธอมันดูเหมือนกับว่าเขาหาเรื่องใส่ตัว ไม่ว่าในอาณาจักรไหนๆการคุกเข่าต่อหน้าเทพสปิริตถือเป็นธรรมเนียมพื้นฐานที่ต้องทำ แต่แฮนเซนกลับเข้าไปในวิหารพระเจ้าโดยไม่คิดจะคุกเข่าต่อหน้าเทพสปิริต นั่นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ซือป๋อจะโกรธ
ก็ดี แบบนี้เราจะได้เห็นพลังของเขา
พีทฟูคิดเมื่อเห็น Overbearing Bug กำลังจะกินฮันเซนแต่ฮันเซนไม่ได้เรียกยีนเลสออกมา เขายกหมัดขึ้นและชกใส่หัวของ Overbearing Bug พีทฟูอึ้งไป ซือปอเองก็มองฮันเซนราวกับว่าเขากำลังมองคนที่โง่เขลา อีกฝ่ายไม่ได้ใช้ยีนเลสหรือโลหิตชีพจรเทพสปิริต ทุกคนคิดว่าฮันเซนบ้าไปแล้วที่คิดจะใช้พลังทางกายภาพเพื่อต่อสู้กับยีนเลสอย่าง Overbearing Bug แต่ในตอนที่หมัดของฮันเซนปะทะเข้าไปที่หัวของ Overbearing Bug ทุกคนก็อ้าปากค้างไป Overbearing Bug ที่เป็นยีนเลสระดับราชันนั้นตัวระเบิดโดยหมัดของฮันเซน เปลือกของมันกระจัดกระจายไปทั่วและเลือดของมันก็ย้อมบริเวณรอบๆเป็นสีแดง ความเงียบเข้าปกคลุมลานกว้างแห่งนั้น แม้แต่นกก็ไม่กล้าจะส่งเสียงร้องออกมา ดวงตาของทุกคนเบิกกว้าง พวกเขาแข็งทื่อไปขณะที่มองมาที่ฮันเซนที่อยู่ในวิหารพระเจ้า Overbearing Bug นั้นเป็นยีนเลสระดับราชัน ซึ่งถือเป็นระดับที่สูงที่สุดของยีนเลส ถึงแม้ Overbearing Bug จะยังไม่เติบโตเต็มที่แต่พลังของมันก็เหนือกว่ายีนเลสส่วนใหญ่ ถึงอย่างนั้น Overbearing Bug ที่แข็งแกร่งก็ตัวระเบิดโดยหมัดเพียงหมัดเดียว ทุกคนเริ่มจะมองแฮนเซนอย่างแปลกๆ พวกเขามองแฮนเซนเหมือนกับว่าพวกเขากำลังมองไปที่สัตว์ประหลาด ถ้าพวกเขาไม่ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยตาตนเอง พวกเขาไม่มีทางเชื่อว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นจริงๆ ซื่อปอดูตกใจในตอนแรกแต่หลังจากนั้นความโกรธก็เข้าครอบงำตัวเขา เขารู้สึกโกรธเกลียดชังและเคียดแค้น แต่ท่ามกลางอารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นเขายังรู้สึกหวาดกลัว มันเป็นความรู้สึกที่ฝังลึกเข้าไปในหัวใจของเขา ฮันเซนไม่ได้ใช้โลหิตชีพจรเทพสปิริตเขาใช้แค่หมัดหมัดเดียวเพื่อจะฆ่ายีเลสระดับราชัน ซื่อปอนั้นไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ซื่อปอไม่เคยคาดฝันว่าเรื่องแบบนี้จะเป็นไปได้ เมื่อเห็นฮันเซนก้าวออกมาข้างหน้า ซื่อปอก้าวถอยออกไปด้านหลังโดยสัญชาตญาณ หน้าผากของเขามีเหงื่อไหลออกมา เขาถามอย่างตื่นตระหนก
เจ้าต้องการจะทำอะไร
แฮนเซนหันไปมองซือปออยู่ชั่วครู่ก่อนที่จะเลิกสนใจและเดินผ่านไป ผู้คนในลานกว้างรีบถอยออกไปเพื่อเปิดทางให้กับแฮนเซน แฮนเซนเคยชินกับสถานการณ์แบบนี้ดังนั้นเขาไม่ได้สนใจอะไร เขาเดินจากไปท่ามกลางสายตาของทุกคนที่มองมาที่เขาราวกับว่าพวกเขากำลังมองเห็นผี มิสเตอร์หยางกัดฟันและรีบตามแฮนเซนไปไม่มีใครกล้าเข้ามาหยุดพวกเขา แม้แต่ซือปอหรือทหารของเมืองก็ไม่กล้าจะพูดอะไรขึ้นมา นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แฮนเซนเป็นบุคคลที่สามารถทำลาย Overbearing Bug ในหมัดเดียว แบบนั้นใครมันจะกล้าเสี่ยงชีวิตเพื่อหยุดเขาไว้ เพียงแค่มองไปที่เศษซากของ Overbearing Bug ที่กระจายกระจายไปทั่วมันก็ทำให้ทุกคนขาอ่อนลงไป
น่าสนใจ โดยไม่ได้ใช้ยีนเลส เขาระเบิดร่างของ Overbearing Bug ได้ในหมัดเดียว นั่นหมายความว่าเขามีโลหิตชีพจรติดตัวตั้งแต่กำเนิดอย่างนั้นเหรอ
พีทฟูมองดูสถานการณ์จากระยะไกลมีสีหน้าแปลกๆ นอกจากมนุษย์ที่มีโลหิตชีพจรตั้งแต่กำเนิดแล้ว พีชฟูไม่สามารถคิดหาเหตุผลอื่นมาอธิบายได้ว่าทำไมคนคนหนึ่งถึงทรงพลังขนาดนี้
คนของเมือง Ancient God มีโลหิตชีพจรตั้งแต่กำเนิด นี่เป็นอะไรที่แปลก เราต้องนำเรื่องนี้กลับไปรายงาน
เมื่อแฮนเซนหายลับไปแล้วพีชฟูก็รีบออกไปจากลานกว้าง มิสเตอร์หยางรู้สึกโล่งใจมากๆ โชคดีที่แฮนเซนไม่ได้ชกซือปอให้แหลกสลายกลายเป็นผุยผง ไม่อย่างนั้นมันก็คงจะกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ยิ่งกว่านี้ ถึงอย่างนั้นสถานการณ์ในตอนนี้ก็ไม่ได้ดีอะไรมากนัก Overbearing Bug เป็นยีนเลสหายากที่มีอยู่แค่ไม่กี่ตัวในเมือง Ancient God ตอนนี้เมื่อหานเซินฆ่ามันตายเจ้าเมืองก็คงจะไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆมิสเตอร์หยางบอกแฮนเซนเกี่ยวกับความกังวลของเขาแต่แฮนเซนแค่ยิ้มและพูด นั่นไม่เป็นปัญหาอะไร ถ้าพวกเขาต้องการจะมาก็ให้พวกเขามาแฮนเซนไม่ได้หวาดกลัวแม้แต่น้อยถึงพลังของเขาจะถูกจำกัดโดยกฎของโลกใบนี้ ซึ่งทำให้เขาไม่สามารถใช้พลังของตนเองได้อย่างเต็มที่ แต่เขาก็ยังแข็งแกร่งกว่าเจ้าเมืองคนหนึ่งมากแฮนเซนมองไปที่มิสเตอร์หยางและถามด้วยความอยากรู้
ว่าแต่มิสเตอร์หยาง นี่ข้าจะไปหายีนเลสได้จากที่ไหนอย่างนั้นเหรอ แล้วข้าจะใช้ยีนเลสได้ยังไงกัน ยีนเลสจะฟักออกมาจากไข่ยีน แต่โดยปกติไข่ยีนจะมาจากใต้ดินที่ไหนสักแห่ง ไม่ว่าใครคนไหนก็มียีนเลสได้ แต่มีแค่มนุษย์ที่ได้รับโลหิตชีพจรเทพสปิริตเท่านั้นที่จะรวมโลหิตชีพจรกับยีนเลสได้
มิสเตอร์หยางพูด
ข้าจะรวมโลหิตชีพจรได้ยังไง
แฮนเซนรู้สึกสนใจยิ่งกว่าเดิม มิสเตอร์หยางมีรอยยิ้มแห้งๆเขาส่ายหัวและพูด
ข้าไม่มีโลหิตชีพจรเทพสปิริต ข้าคงจะแสดงให้นายท่านดูไม่ได้ ข้ารู้แค่ว่าการรวมโลหิตชีพจรกับยีนเลสจะทำให้คนคนนั้นใช้พลังของยีนเลสได้ ยิ่งโลหิตชีพจรเทพสปิริตของคนคนนั้นแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะรวมโลหิตชีพจรของยีนเลสได้สำเร็จก็จะมากขึ้นเท่านั้น ยกตัวอย่าง ถ้านายท่านได้รับโลหิตชีพจรของ Evil Lotus God ที่เป็นเทพสปิริตขั้น Destruction นายท่านก็จะรวมยีนเลสระดับบารอนหรือไวขาวได้ไม่ยากอะไร แต่ถ้านายท่านต้องการจะรวมกับโลหิตชีพจรของยีนเลสที่ระดับสูงกว่านั้น มันก็จะเป็นเรื่องยาก นั่นก็เพราะว่าจิตวิญญาณของยีนเลสระดับสูงนั้นแข็งแกร่ง พวกมันจะไม่ยอมง่ายๆ แต่ถ้านายท่านมีโลหิตชีพจรเทพสปิริตระดับสูง ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นมาก
ตอนนี้แฮนเซนเข้าใจถึงจุดประสงค์ของโลหิตชีพจรเทพสปิริตแล้ว เขาคิดกับตนเอง
สิ่งที่เรียกว่าโลหิตชีพจรเทพสปิริตนี้จริงๆ เป็นพลังที่ใช้สยบจิตใจของยีนเลส เจ้าเก่งเรื่องการมองหาบริเวณที่มีไข่ยีนอยู่ไม่ใช่เหรอ พาข้าไปที่นั่น ข้าจะลองขุดไข่ยีนขึ้นมาดู
แฮนเซนต้องการจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับพลังของโลกใบนี้ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือเขาต้องการรู้ว่าตนเองจะใช้พลังของโลกใบนี้ได้ไหม มิสเตอร์หยางมีสีหน้าที่แปลกๆขณะที่ถามขึ้นมาว่า
นายท่านใช้ยีนเลสได้อย่างนั้นเหรอ
เขาคิดว่าแฮนเซนเป็นยีนเลส เขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับยีนเลสที่สามารถรวมกับยีนเลสหนึ่งมาก่อน
ข้าแค่อยากจะลองดู
แฮนเซนพูด ถ้าเขารู้คำตอบนั้น เขาก็คงจะไม่ขอให้มิสเตอร์หยางช่วยเขาขุดหาไข่ยีน
แค่ต้องการจะลองดู
ในหัวของมิสเตอร์หยางเชื่อว่านั่นเป็นไปไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้พูดอะไรมากและพาแฮนเซนออกไปจากเมือง Ancient God ที่มิสเตอร์หยางยอมตกลงอย่างรวดเร็วนั่นเป็นเพราะเขากำลังกลัวว่าซือปอจะส่งยอดฝีมือมาตามล่าแฮนเซน ด้วยเหตุนั้นเขาจึงคิดว่าการไปซ่อนตัวนอกเมืองนั้นถือว่าเป็นอะไรที่ปลอดภัยกว่า ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขาต้องการจะพาแฮนเซนไปซ่อนตัวเขาก็คงจะไม่ยอมตกลงที่จะพาแฮนเซนไปขุดหาไข่ยีน ถึงแม้เขาจะไม่สามารถใช้ไข่ยีนได้ แต่ในเมื่อเขามีความสามารถที่จะหาที่ซ่อนของพวกมัน มันก็แน่นอนว่าเขาเคยขุดไข่ยีนขึ้นมา ถึงแม้พวกมันจะไม่ใช่ยีนระดับสูง แต่มันก็มีไข่ยีนระดับต่ำที่จะมอบให้กับแฮนเซนได้ พวกเขาทั้งสองเดินทางออกไปจากเมือง Ancient God แต่มิสเตอร์หยางไม่ได้พาฮันเซนไปที่ภูเขา Ancient Big God พวกเขาไปที่ทุ่งหญ้าที่อยู่อีกด้านหนึ่งแทน
ชีพจรของพื้นดินเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าชีพจรพระเจ้า ทุกสิ่งมีพระเจ้าอยู่ ชีพจรพระเจ้าเป็นสถานที่ที่ทุกสิ่งทุกอย่างมารวมตัวกัน มีแค่สถานที่แบบนี้ที่จะมีไข่ยีนอยู่
มิสเตอร์หยางอธิบายขณะที่เขานำทางไป
ชีพจรพระเจ้าคืออะไร
แฮนเซนถาม มิสเตอร์หยางเงียบไปชั่วครู่ก่อนที่จะตอบว่า
นั่นเป็นอะไรที่อธิบายได้ยาก นายท่านคิดซะว่ามันเป็นบรรยากาศที่เหมือนกับก้อนเมฆบนท้องฟ้า มันจะเลื่อนไปตามความเปลี่ยนแปลงของโลก มันจะไม่คงอยู่กับที่ ดังนั้นการจะหาชีพจรพระเจ้าเพื่อขุดไข่ยีนขึ้นมาจึงเป็นการเรียนรู้ ไม่ได้เป็นการขุดหาแบบมั่วๆ นายท่านเห็นเนินเขาเล็กๆข้างหน้านั่นไหม มันเป็นสถานที่ที่ออร่ามารวมตัวกันอยู่ มันต้องมีไข่ยีนอยู่ข้างใต้นั่น แต่เมื่อดูจากออร่าที่ค่อนข้างอ่อน ระดับของไข่ยีนก็คงจะไม่สูงมากนัก
มิสเตอร์หยางชี้ไปบนเนินเขาเล็กๆที่สูงเพียงแค่ 7-8 เมตร จบแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ